โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว แม่ ข้างหลังก็ดูแบบ เริ่มเทิมยังเลย ก็เหมือนเดิมนะ ได้ลูกเดียวแต่ที่น่าสนใจเนี่ย คือมันอยู่ตรงนี้ครับ คือ ผมอะไปทำสายลุงมาดูครับ ผมไปทำสายลุงมาเนี่ย คือไม่กี่ ไม่กี่สถานะก็ สี่จุดเจ็ดทีแล้วอะอืมนะ คือผมไปทำสายลุงมาก็ ลาดผมเนี่ยมันมีผึ้ง butterfly อยู่ เป็น เอ่อ อันนี้เป็น นี่ เป็นนี่ อ่า นี่ที่ลาดนี่ผมถืออยู่นี่ ก็ใช้ตัวนี้แหละ เพื่อทำสายลุงอ่า ไอตัวนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก แล้วผมก็ปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิมเนี่ยก็รวมๆกันเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะปั๊มสัตว์เลี้ยงเวลหกสิบ พอเวลหกสิบปุ๊บเดี๋ยวผมคิดว่า ผมจะไป อัปเกรดใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีกประมาณ เจ็ดตัว ก็จะกลายเป็นเจ็ดตัวก็จะวางมูลแมวได้อีกเพิ่ม เพราะว่าผมว่ามันไม่พอว่ะ แบบ น้อยไป ก็แบบ ใครที่สนใจก็เข้ากันมาเล่นได้นะเหมือนที่ผมบอกนะ เออ ก็ไม่ได้ว่านะนี่ นี่มีออนออนอยู่ในเซิร์ฟนี่ ออนอยู่ในเซิร์ฟนะครับนะ เข้ากันมาเล่นได้ผมไม่ว่าอะไร หรือถ้าแบบเออใครกลัวว่า ผมจะขโมย ไม่มีหรอกครับผมไม่ขโมย เอฟ ซี ผมแน่นอน ผมจะขโมยแต่เพื่อนนะครับ <laughs> เป็นไรของคุณอ่ะ อืม ลาด หลักผมเนี่ยยังไม่ได้ ทำอันนี้เพราะว่าตอนเนี้ยผมยังกลับรหัสหลักยังไม่ได้ เอาไว้เดี๋ยวแบบ ว่างๆก่อนละกันเดี๋ยวกลับพอกลับรหัสหลักปุ๊บเดี๋ยวผม จะมา ทำแล้วก็เปิดกล่องไอ้กล่องที่ผมบอกอะไปบอกคลิปที่แล้วอะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดกล่อง คือเขาบอกว่า ไอไอตัวที่มันชื่ออะไรนะ คิสเนะสีสีฟ้าฟ้าน่ะจำชื่อมันไม่ได้ละ บอกว่าโหดอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ผมว่า skill มันก็เหมือนกันนะ มันว่าไหม skill มันก็เหมือนกันนะ ว่ามันไม่ต่างกันเลยอะ skill มันเหมือนกันอะผมบอกผม อันนี้ผมไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็ นี่ได้ skill ผมคิดว่ามันเหมือนกัน สีแดงอ่ะอ่าเดี๋ยวผมว่าจะไปเปิดหาดู ถ้ามันออกก็ ดี ถ้าไม่ออกก็เกลืออืม แค่นั้นแหละ อืมส่วนเดี๋ยวผมก็จะเก็บสถานะ ตอนเนี้ยผมอยากได้ อยากได้ปลาหมึกสีม่วงสัก สองตัว ผมจะไปหาดูในนี่ ไปหาซื้อเอาไม่ก็ไปหาแลก อ่า อยากได้ปลาหมึกสักสองตัวสีม่วงอ่ะไอปลาหมึกที่มันคันลอก skill อ่ะ แล้วก็อยากได้ไอไดโนเสาร์ไอไดโนเสาร์ไอตัว ที่ที่มันจะกินกินสถากินสถานะปะไม่รู้อ่ะมันมันจะเป็นเหมือน พ่นพ่นสถานะ ประมาณ สองสองถึงห้าอัน หรือบางรอบอ่ะยิ่งเวลเยอะมันก็จะพ่นแบบเยอะก็คือเราก็จะได้สถานะที่เรายังไม่ได้แต่เราก็ต้องเก็บ ก็คือปลูกเมล็ด ไอไอปลูกเมล็ดเนี่ยปลูกเมล็ดซีดเนี่ยพวกพวกเมล็ดแบบ เนี่ยเนี่ยอย่างเช่นแบบมะเขือเทศอย่างเงี้ยปลูกมะเขือเทศแล้วก็มาวางวางไว้ที่บ้านรหัสหลักผมเนี่ยแล้วก็ รอให้แบบอีเวนต์อะไรมันมาถ้าสมมติไอเมล็ดไอผลพวกเนี้ยมันติดสถานะให้ไดโนเสาร์ตัวนั้นเหมือนดูดแล้วก็พ่นใส่อันนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องการหมึกปลาหมึกสักหนึ่งตัวสองตัวเพื่อมาช่วย แล้วก็ไดโนเสาร์ที่ผมบอกผมจำชื่อมันไม่ได้ละ อืม ทุกคนก็น่าจะรู้กันแหละว่ามันคือตัวอะไรอ่า เออแล้วก็ ส่วน เสาร์เสาร์ถึงอาทิตย์ที่ผมบอกว่าผมจะแจกผลเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะหาทำผลแบบนี้แหละลูกแบบนี้แหละเดี๋ยวจะหาแรดคูณต้องหาแรดคูณมาปั๊ม อ่าต้องหาแรดคูณมาปั๊มก็คือปั๊มปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค สักนิดแล้วกัน ไม่ไม่ไม่เยอะมากเพราะเดี๋ยวผมก็จะไปละ อืม ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับและกดติดตามให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ คลิปมันกำลังดังนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ เอ เอฟ เค เสร็จเลยกัน เอาเท่าไหร่ดี ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง ไป อืม อ่า อืมตอนนี้เราก็ เอ เอฟ เค มา อ่า ทุกคนน่าจะไม่ได้สังเกตเวลาหรอก ก็หนึ่งวันเต็มๆครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ตอนนี้คือยังไม่ได้เลย ตอนนี้คือยังไม่มีลูกไหนที่แซงลูกนี้ได้ อ่า ยังไม่มีลูกไหนที่แซงลูกนี้ได้ตอนนี้ เออก็กำลัง ให้อีกรอบนึงปล่อยฟาร์มส่วนรหัสผมเนี่ย ก็นี่ครับ จะมาฟาร์มเวล นี่ดู ก็ วางตัวนี้เดี๋ยวหรือว่าจะเอารหัสรองเนี่ยทำอีเวนต์นี้ อ่าทำอีเวนต์นี้ แล้วก็ เอาเอามาใส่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 เรื่อยๆ ให้มันได้ไอ้กล่องอ่ะ แล้วผมก็จะเปิดกล่องเพื่อหา ไอ้ ไอ้คิซึเนะ ผมไม่รู้ว่า ตัว เนี่ย เขาบอกว่าไม่ค่อยดีตัวนี้ แต่ผมก็เอา ไม่ค่อยดีตัวเนี้ย อ่าแต่ผมก็จะเอา แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องหาเมล็ดก่อนใช่ไหม ต้องหาเมล็ดก่อนใช่ไหม อืมเดี๋ยวนะ เมล็ดไหนที่มันแบบไอ้นี่ได้อะ เออเนี่ยเขาบอกต้องใช้เมล็ดนี้ ต้องใช้เมล็ดพวกนี้เนี่ย มันเป็นเมล็ดอะไรวะ เออเหมือนจะเป็น ไอ้นี่ เมล็ดที่แบบเอาไว้ทำ แต่ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ย มันต้องใช้สองอันมันต้องใช้สีนี้ กับสีนี้ ไม่รู้ว่า มันจะ ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน อืมเดี๋ยวระหว่างรอก็รอไปก่อน เดี๋ยวอีเวนต์เนี่ย เดี๋ยวรอตอนที่ผม ไอ้นี่เลยแล้วกัน จริงๆเนี่ยผมจะทำตั้งนานแล้วแต่ว่าของคือมันยังหายังไม่ได้เลยคือผมเป็นคนที่ขี้เกียจทำอีเวนต์มาก อืม อ่ะแล้วก็โหตอนนี้คนอยู่ในเซิร์ฟ เอฟ ซี อยู่ในเซิร์ฟผมนี่คือแบบ โอ้โห น่าจะเต็มแล้วน่ะตอนเนี้ย คือก็อย่างที่บอกแล้วนะก็มา เอ เอฟ เค อ่ะผมก็อยู่กับ ทีมงานของผมเองอืมก็อยู่ทั้งวันนะครับ หรือบางครั้งทีมงานผมก็อาจจะไปก่อนหรืออะไรอย่างนี้ ทุกคนอาจจะเห็นผมไม่ได้ปลูกอะไรเลยครับตอนนี้ แต่ว่า ช่างมันเถอะ ตอนนี้ ก็มี เอฟ ซี แบบ ให้ของนี้มาครับ อืม อย่างที่ผมบอกไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี skill อาจจะเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆว่าจะวางเข้าไปในบ้านผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการปั๊มเวล ให้สุด เดี๋ยวเราเอาตัวอ่อนออกไป เวลอ่อนระวาง นี่ครับอือหือ มิสเนะ จะบอกว่า ทุกๆยี่สิบนาที จะปล่อยพลังคำสาปออกมาที่ผลไม้เก้าชนิด เก้าชนิดนี่คือหมายถึงว่าผลไม้แบบทั้งหมดเก้าอัน และผลไม้ แต่ละชนิดอะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ อ่ายังไงอะกลายพันธุ์เป็น ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะจาก จากรัสพอแลบอะไรทุกอย่างซึ่งมีโอกาสน้อยมากที่จะเกิด ไอ กลายพันธุ์เนี่ยอ่าเป็นกลายพันธุ์ มันก็ดีอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ดีมากต้องเป็นจิ้งจอกแดงครับ คิดว่า ต้อง แนะนำให้เป็นจิ้งจอกแดง มันจะดี ประมาณนี้นะ อ่า ก็ ไม่รู้ว่า จะดีไม่ดีก็ ไม่รู้แหละแต่ว่าปั๊มเวลไปก่อน อืมปั๊มเวลไปก่อน แล้วเดี๋ยว ต้องรอ ต้องรอให้มันในนี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเพิ่มเวลาให้มันด้วยจะได้เร็วๆแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันในนี่ ผมก็ปั๊มเวลให้มันด้วย แต่คิดว่าจิ้งจอกแดงดีสุด ไม่รู้ว่ามันยังไงแต่ผมคิดว่าจิ้งจอกแดงดีสุด เพราะว่า ทนดูครับ จิ้งจอกจิ้งจอกแดงเนี่ยอุ้ยมาทั้งไข่มา ถึงมันจะออกยากแต่มันดี ดีมากบอกเลยคือจะไปขโมยผลคนอื่นอ่ะ โคตรดีอ่ะ อันนี้ก็ เหมือนว่าจะเป็น ไอ้นี่แท่น ไม่รู้ว่าแท่นอะไรนะแต่เขาจะชอบเอาตัวเนี้ยเอาไอ้ลิงตัวเนี้ย เอามาวางบนแท่น ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคน เอฟ ซี เหมือนจะได้ ผล ที่แบบ โอ้โห นี่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ดูให้ก่อนเนี่ย เป็นคิวบอสซัม เนี่ย ได้มาแล้ว ดีใจด้วยครับอืม เอฟ ซี เหมือนจะได้ของดีเป็นต้น เอ็ม คิว Blossom ถ้าตามที่ผมคิดนะอีเวนต์มันไม่ค่อยแบบสนุกสักเท่าไหร่ คืออีเวนต์มันดูแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะแต่ก็แล้วแต่ แบบท่านผู้ชมอ่ะอ่ะ ว่าจะคิดยังไงว่าไอ้นี่ คิดว่าอีเวนต์มันก็ไม่หนุกหรอกมันยังไงไม่รู้ อืม แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้า พรุ่งนี้วันอะไรนะพรุ่งนี้วันพฤหัสป่ะอ่า เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผม จะหา พวกแรดคูนหรือว่า ไอเนี่ยเอามาปั๊มผล ปั๊มปั๊มผลไอเนี่ย ผมก็จะมา ปั๊มแล้วเอามาแจกคนดูนี่แหละอืมสำหรับคนที่ติดตามผมแล้วนะ อ่าใครที่แบบกดติดตามผมแล้วเดี๋ยวผมแจกครับ คนที่จนๆอยู่นะแต่เดี๋ยว ผมรอให้มันติดสถานะเยอะก่อนเดี๋ยว ค่อยแจก เนี่ยคือผมต้องการไม่กี่สถานะหรอก ต้องการ อ่า ออโรรา อืมออโรรากับ นิโก้นิโก้เดี๋ยว ไปหาดูเอา แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเซนดิเชียล เซนดิเชียลนี่สำคัญเลย Black Hole Black Hole ก็ติดยากครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาต่อให้ดูละกัน ว่าเดี๋ยวจะไม่ทันละนี่เดี๋ยวผมต้อง ไป ทำงานตัดอีกอ่าเดี๋ยวมันมีหลายคลิปไง แต่ก็ว่างๆก็จะหาเล่นเกมอื่นมั่งเดี๋ยวจะเบื่อเอานะ เหมือนเดิมนะครับใครที่แบบอยากเล่นด้วยนะ ใครที่อยากเล่นด้วยเข้ามาลิงก์หน้าโปรไฟล์ผม อ่าเข้ามาลิงก์หน้าโปรไฟล์ กดเข้าไป ก็จะเข้ามาในเซิร์ฟวีผมนี่ เดี๋ยวถ้าเข้ามาแล้วมันเต็มก็เสียใจด้วย แล้วก็ใครที่อยากแบบ คุยหรือ เข้าลิงก์เซิร์ฟเวอร์ผมไม่ได้จริงๆหรืออย่างเงี้ยหรือแบบลิงก์ผมมันเก่าหรือยังไงอย่างเงี้ยอ่าก็สมัคร Discord แล้วก็ ทักมาในกลุ่ม ทักมาในกลุ่มว่าเออพี่ลิงก์ ไอเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะเอาชื่อผมให้ แล้วก็ไป add เอาแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยว คลิปคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับอืม